เอาแม่งัดเด้อสุดเลย ขาแบบยาวอลังการ
ถุงไว้เนี่ยเด้อ
กำเอาเลย
ถุงเขาง่าย่
นี ดูนี่สามโอ้จักสิปืดจักสิปาดเลยเด้อหน่วยอันดอกป๊าดว่ะให้จักคะแนนหมู่นี้กดไลค์กดแชร์รัวๆนะนี่
เห็นเด้อ ทั้งหลายทั้งงาม
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ
พบกับช่องของน้องอิ๋วด้วยจ้าพี่น้องจ้าคือเก่าจะพามาอันหาเลาะเก็บเห็ดปวกคือเก่าฤดูนี้ก็สิเป็นฤดูเห็ดปวกก็สิได้เบิ่งกันยาวๆแล้วจ้ะป๊าดว่าซั่นเบิ่งเลยแม่พี่น้องสุดลูกหูลูกตา แม่นเบิดเลยผู้ลามไปผู้
ป๊าดเนาะ
เยอะมาก แม่พี่น้อง เท่าที่สแกนจากสายตาหมูนี่นี่ประมาณห้าโล
นะ
ดิน
การันตี
<laughs> อีกแล้วบอก <laughs> ฮะคือเก่าแล้วจ้ะเดี๋ยวสิให้แม่ติ๊กอัน
จิ้ม
งัดจิ้ม เดี๋ยวน้องอิ๋วสิเป็นคนเก็บคือเก่า เอาลุยเลยบรีรอแล้วกันเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนจะมืดมืดฝน
อืมจก
อ่าเดี๋ยวน้องอิ๋วเอาถุงมือก่อนอ๋อมาให้พี่น้องพร้อมลุยป้าดขี้ดินขี้ดินแดง
ดินแดงมันเหนียวจก
นะ
อือ
ต้องเบิ่งเชิงไว้ก่อน ว่าขาได้ประมาณใดคุณนะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์รัวๆเบิ่งดอกเห็ดนี่จ้ะ ขายาวๆเลยนะเงียบแล้วบ่
งัดแล้วงัดแล้ว
เฮ้ยนางนี่ดอกบานเอาได้เลย
ดึงเลย ดึงเลยดึงเลย
อืมดอกบานๆเอากระสิ
จุ่มกันยังเด้อ
เป็นช่อด้วยครับไปปุ่นนี่ปูทางปู
มาพี่มาพี่
รอแล้วเรียงแถวรอแล้วอุ้ยพ่อแม่พี่น้องหน่วยอันดอกพอดีงามพอดีงาม
มันเป็นโพนแบบนี้มันขาสิบ่ยาวเด้อชึบ อืม
ยอด
เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อนเอาลุยว่าไง
ว่าไงต้า
ใครใครอุ้ยสีนี้เบิดเลยบะ
ชื่อหลงหมดเลย
หลงเบิดเลย
<laughs> วายอที่แรกก็ชื่อหลงหมดเลยวันนี้ก็เปลี่ยนมาตายไปแล้วหนึ่งตัวอายุเยอะเกินเพิ่นหลงมาก็ชื่อหลง
ได้ปะ
ดินอยากดินเหนียวแน่
เดี๋ยวเอาตกเด้อ
โอนดอกเห็ด
ดอกบานเขาไม่ต้องเอาขาลึกแล้ว
แต่ว่ามันเยอะมากจริงๆ
ปื๊ดมาฮอดพี่ฮอดพี่
จบขึ้นหล่นอ๋อคือเก่ามาดูสิเอาทางขั้นก่อน
บานแล้วอันนี้ดึงออกเลยเนาะ
อ่ะมาเลยน้องอิ๋วดึงเอาเลย
ดึงเอาเลย
ค่ะโอ้โหดอกใหญ่มากอลังการ
มาพี่ตามมาตากล้อง
อ๋อดูสิ
ใจละบุขึ้น
ป้ามันดอกอันนั้นอยู่ด้วยจ้ะลึกขนาดเนี่ยขาเพื่อนยาวประมาณนี้แหละตรงนี้แต่ละหม่องกับขายาวบ่เท่ากัน
เดี๋ยวตุ๊ดแตกคือจังเก็บในคลิปแม่เด้อ
งัดเฮ็ดจนต้นเตกเลยจ้ะแต่บลูเบอร์รี่เด้อใครได้ยินเสียงก็อย่าปากตัวเสียงงัดเฮ็ดก็บ่จ้า
วัดทำบะ
เฮ็ด
ปัดปัด
ขาขาเฮ็ดมันหักกันนะ
ปัดรอบนี้น่าสิเป็นของน้องอิ๋วแล้วครับ
อ้าสิเต็มตะกร้าเลยเดี๋ยว
หืมมีดอกนึงอยู่นี่
อืมอืม
หืม
อืม
พี่แบบนี้
ของพี่น้องพุ่นนะสิเต็มตะกร้าเลยจ้ะดอกงามๆดอกน้อยนึง
อืมใจอันนี้ไม่ได้เห็นเด้อ
ป๊าดว่ะอลังการ
ยังยัง
ป๊าดพี่น้อง นี่สามสี่ดอกนี่เป็น อันนี้เลยพญาเห็ดปวกมึงดอกนี้เด้อ มึงดอกนี้เด้อ โอ้ยยังมีอีกแม่ ป๊าดดอกเดียว แต่ว่าน้องอิ๋วโชว์ทุกดอกเลยจ้ะมันสะอ้อนอีหลี ดอกมันอลังการครับ
มันต้องโชว์
ต้องโชว์อีหลี ดอกเดียวเลยจ้ะ ลามมาทีเลย
เฮ้ยมือเสียมเก็บเองเด้อ
<laughs> จวนจวนหลุด
รอเลยเด้อ
ไม่เดียว สะออนนั้นนี่ก็งาม นี่
ไปคุณ
ป๊าดผู้เป็นพี่น้องฟ้อนก่อนได้บอกมาทางนี้
ไอ้ฟ้อน
ยังบอกเบิดนะจ๊ะพี่น้อง
เพลงก็ดู
โอ้ยพี่น้อง ยังบอกเบิด <laughs> ไอ้ฟ้อนกันซะ เอาทางไหนก่อนดี
มาพี่มาจุ่มพี่
อ้อมอ้อมนี่หมดเลยแล้วก็มาพี่
มาจุ่มพี่ก่อน
มาจุ่มพี่ก่อนเนาะ จุ่มเจริญศิลป์
มาพี่
ป๊าดพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ เอาแม่งัดเลย
ดอกเดียว อยู่ไกลมือ
ดอกเดียวก็เสียวได้เด้อ
ดอกเดียวก็เสียวได้
ดอกบักใหญ่
ดอกเดียวก็ ตดแตกได้
<laughs> อย่าบลูเบอร์รี่ดิพี่น้องนี่แม่ติ๊กยังภาษาบลูเบอร์รี่น้องอิ๋ว ดอก อันนี้ดอกเรียวๆยาวๆนะจ๊ะ
อันนั้น ดึงลงรถเดินดิ บานละ
ป๊าดได้สุดเลย ขาแบบยาวอลังการ
ถงไว้เนี่ยเด้อ
กำเอาเลย
ตรงเขาง่าย
นี่ ไปพี่น้อง ดินเพิ่นเก็บง่ายเพิ่นก็ง่ายง่ายด้วยจ้ะนี่ ดูนี่ นี่น้องอิ๋วดึงเอาเลย อืม ไปดูสิ
ตากล้องก็ยังหงายท้องเด้อ คืออย่างป๊อตนึงบ่ได้เหยียบอ่ะ
บอเหยียบบางอันนี้อ่ะ โอ้นี่สวยแล้ว
เปิดแล้วมาพี่
เต็มตะกร้าแล้ว งัดกันมันๆเลย
มาพี่ก่อนแล้วค่อยไปพุ่นเนาะ
ดอกใหญ่มากเลยบนนี้
ป๊าดแม่นดอกเห็ดบ่หรืออีหยังวะนี่ ลึกลึกเลยนี่
พญาเห็ดปวกครับ
นี่นี่นี่
หมูนี่ อ่า ฮัดสองดอกเมื่อ
จิ้มลึกหลายมันสึกเจ้า เจ้าพวก
เมื่อเราบอกคนงัด <laughs> ใช้แรงงานจ้ะพ่อพี่น้องโอ้ย
เมื่อยดูดิ
แต่ว่าใช้แรงงานไม่ติ๊กโอ้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดอกนี้เด้อ พ่อแม่เห็ดปวก อึดอึด ปื๊ด ดอกเดียวก็เสียวเลย ดอกนี้
เอาดอกนี้ก่อน
ค่ะ
พี่พี่พี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเบิ่งดินแตกอยู่นี่ ว้า เด้อ อุ้ย อ๋อ อืด อืด
นี่มาสองดอกนี่บัดนี้ อ๋อออกออกนี่เนาะอ้อมทั่วที่ทั่วแดน อ้อมทั่วเบิด
ยังจะได้เต้นอ้อมโพนก่อนนะจริงๆ ไป ปะจูปะจีอยู่เนาะ มันจะได้เต้นอ้อมกันก่อน ป๊าดนี่พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆ ป๊าด สาม โอ้ จักสิปืดจักสิปาดเลยเด้อ ติดกันแบบนี้เลย
ไป อืมเล่าอยู่นี่ มืออื่นพอเลยนี่เล่าอยู่นี่
มานอนเฝ้าแป๊บ <laughs> เล่าแล้วเด้ค่ะ
หืม
นอนเฝ้าเลยแท้นี่กองไฟก็ได้ มีคนมานอนเฝ้าหรือเปล่า
ดังไฟไล่ยุงตอนทำงาน
เฝ้าก็พอเฝ้าเด้อสิบอกมันคมอีหลีแล้วจ้ะ ปวดขนาด หมู่นี่ น้องอิ๋วบอกแล้วว่าสแกนจากหน้าจากตาสายตานี่ น่าสิได้ อือฮึ อ้าแม่ติ๊กตายหนึ่งดอกนี่ดิ จิ๋ว ดูสิ เห็นไหม อืม
เบิดแบบนี้ ป๊าดเนาะ
ล้นตะกร้าเลย
โอ้ยล้นตะกร้าอีหลี
สวดตะกร้าจุดผุด นี่จ้ะฮะพี่ฟิล์ม หมุนตะกร้าไปเห็น อืม อ่าพี่น้อง ให้จักคะแนนหมู่นี้ กดไลค์กดแชร์รัวๆนะ นี่
ทั้งหลายทั้งงาม
ถึงหลายถึงงามบ่ยอมแพ้ไผอีหลี
<laughs> แต่แต่คลิปนี้
ฮะ เทียบกัน
บ่มีเสียงตดเด้อจ้ะ
<laughs> ยังว่าบ่จัก อันได้ล่อกันจนเก็บแล้วจนเมื่อบ้านพุ่นละจ้ะ
ถึงเมื่อบ้านคุณแล้ว
นี่บ่ได้จำได้ฮอดปีหน้าพุ่นเด้อ
เออคุณแล้ว อ่ะ ลาพี่น้องแล้วจ้า
อ่ะลาพี่น้องก่อนก็แล้วกันเด้อจ้ะพาเก็บม้วนขนาดเลยคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องอิ๋วในเด้อเอ้าเบิ่งใกล้ๆอีกจ้ะเบิ่งพ่อพี่น้องนี่ โอ้ยมาลาพี่น้องไปสำนี้ก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะมาสิพากันไปเลาะต่อ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ล้นตะกร้าเลยหมูนี่